สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UsaBikeee ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวดังระดับโลกและเรื่องราวที่คุณไม่ควรพลาดถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลย ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเต็มไปด้วยความตึงเครียด ข่าวล่าสุดที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องหันมาจับตาก็คือการปรากฏตัวของสิ่งที่ถูกเรียกว่า ฝูงมรณะจีน รายงานจากหลายสำนักข่าวระบุว่าจีนได้ส่งเทคโนโลยีลึกลับเข้าไปยังอิหร่าน ซึ่งอาจรวมไปถึงระบบโดรนสังหารและขีปนาวุธพิสัยไกลที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมาก่อน สิ่งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง และแน่นอนว่าประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายโดยตรงคืออิสราเอล สิ่งที่น่าสนใจคืออิหร่านเองก็มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับจีนมานาน ทั้งในด้านเศรษฐกิจการค้าและที่สำคัญคือความร่วมมือทางการทหาร การที่จีนเลือกจะสนับสนุนอิหร่านด้วยอาวุธล้ำสมัย ไม่เพียงแต่ทำให้อิหร่านมีพลังทางทหารที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนไปยังโลกตะวันตกว่า จีนพร้อมจะเล่นบทบาทสำคัญในสมรภูมิการเมืองระดับโลก รายงานบางฉบับอ้างว่าขีปนาวุธลึกลับที่ถูกส่งมานั้น มีศักยภาพในการโจมตีไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร และสามารถพุ่งตรงเข้าสู่ หัวใจ ของอิสราเอลได้โดยตรงหากข่าวนี้เป็นความจริงเท่ากับว่าอิสราเอลกำลังตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะแม้ว่าอิสราเอลจะมีระบบป้องกันทางอากาศไอออนโดมที่แข็งแกร่งแต่การเผชิญหน้ากับฝูงโดรนและขีปนาวุธขั้นสูงพร้อมกันอาจกลายเป็นฝันร้าย สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้นคือความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอล แน่นอนว่าสหรัฐจะไม่อยู่นิ่งหากมีการเคลื่อนไหวใด ๆ ที่เป็นภัยต่อพันธมิตรของตนการที่จีนก้าวเข้ามามีบทบาทในสมรภูมินี้ เท่ากับเป็นการท้าทายอิทธิพลของสหรัฐโดยตรง และอาจเป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่ความขัดแย้งระดับโลก นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายคนมองว่า สิ่งที่จีนกำลังทำไม่ใช่เพียงการขายอาวุธให้พันธมิตร แต่เป็นการสร้างสมการใหม่ในสนามการทูตและการทหารระดับโลก การเลือกอิหร่านในฐานะจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ถือเป็นการวางหมากที่อาจเปลี่ยนโฉมภูมิภาคตะวันออกกลางตลอดไป แต่คำถามสำคัญก็คือโลกพร้อมหรือยังหากสงครามครั้งใหญ่ปะทุขึ้นจริง ปัจจุบันเราเห็นการปะทะเล็กๆระหว่างกลุ่มติดอาวุธกับอิสราเอลเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง หากขีปนาวุธลึกลับเหล่านี้ถูกนำมาใช้จริง มันอาจเป็นไฟลามทุ่งที่จุดประกายสงครามเต็มรูปแบบได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ผู้เชี่ยวชาญบางรายยังเตือนว่าหากความขัดแย้งบานปลายจนสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง ยุโรปและชาติพันธมิตร NATO อาจถูกดึงเข้าสู่สมรภูมินี้ด้วยเช่นกัน และอย่าลืมว่ารัสเซียเองก็มีผลประโยชน์กับอิหร่าน ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นอาจไม่ใช่แค่เรื่องของจีน อิหร่านและอิสราเอล แต่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจหลายฝ่ายพร้อมกัน ในโลกยุคปัจจุบันสงครามไม่ได้เกิดขึ้นแค่ด้วยอาวุธ แต่ยังรวมไปถึงสงครามข้อมูลข่าวลือและการโจมตีทางไซเบอร์การที่เรื่อง ฝูงมรณะจีน ถูกเผยแพร่ออกมาก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยา ที่มีเป้าหมายเพื่อกดดันอิสราเอลและพันธมิตรให้หวาดกลัว และเปิดทางให้อิหร่านมีพื้นที่ทางการเมืองเพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราควรจับตาคือการเคลื่อนไหวของจีนว่าจะก้าวต่อไปอย่างไร จะมีการส่งกำลังเสริมเพิ่มเติมหรือไม่ และอิสราเอลจะตอบสนองอย่างไรหากทั้งสองฝ่ายเลือกใช้กำลังแทนการเจรจา โลกอาจต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ นี่คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณคิดว่าสถานการณ์นี้น่ากังวล คุณคิดเห็นอย่างไรต่อการเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้ คอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่อง UsaBikeee เพื่อไม่พลาดประเด็นร้อนข่าวใหญ่และการวิเคราะห์เชิงลึกจากทั่วโลก